สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการ Zoom Zoom Boon Variety ค่ะนะคะ ในวันศุกร์นะคะ ดีๆ วันนี้นะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านได้ระมัดระวังตัวนะคะ เรื่องสุขภาพมากๆเลยนะคะ เพราะว่าก็เอ่อโรคโควิดเขาก็ยังระบาดอยู่นะคะ ทั่วทั่วเรียกว่าทั่วประเทศเลยนะคะ วันนี้ดิฉันก็มาในหัวข้อที่ฮิต hot on trend เลยนะคะ ก็คือหัวข้อเรื่องเอ่อหัวข้อเรื่องใช้ Socaial Distancing นะคะ คำนี้ทุกท่านคงจะคุ้นนะคะ กับคนในบ้านบ้างก็ดีนะนะคะ ก็อาจจะยังไม่เบื่อนะคะคำนี้นะคะ เพราะว่าเป็นคำที่ทุกท่านได้ยินทุกวันเลยนะคะ ว่าให้ห่างกันอย่างไรนะคะ ก็ดิฉันก็เตรียม PowerPoint มานะ ดูแก้เบื่อนะคะด้วยนะคะ อืม วันนี้ก็จะคุยกันถึงเรื่องนี้นะคะ ก็คือเรื่องของการเว้นระยะห่างนะคะ เอ่อ ค่ะ ก็ชื่อเรื่องก็เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็อืมเราจะพบกันทุกวันศุกร์นะคะ ทุกวันศุกร์เลยนะคะ เวลาประมาณ หกโมงสิบห้า นะคะ ถึง หกโมงห้าสิบห้า นะคะ เอ่อ ดิฉันทำภาษาอังกฤษไว้นะคะ เนื่องจากก็จะได้บรรยายเป็นภาษาอังกฤษในในช่องอื่นๆต่อไปที่มีผู้รับฟังเป็นชาวต่างชาตินะคะ ค่ะ ก็มามาที่เอ่อเรียกว่าประวัติของผู้พูดนะคะ ดิฉันเองชื่อดร.วิชุดาค่ะนะคะ เรียกชื่อเล่นว่าน้อยนะคะ เรียกว่าดร.น้อยได้เลยนะคะ อืม จบป.เอกนะคะ ด้านสังคม สังคมศาสตร์นะคะ ซึ่งทำให้มีความสนใจเรื่องมนุษย์แล้วก็สิ่งแวดล้อมมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่มีความสนใจเรื่องนี้สูงนะคะ ในขณะเดียวกันวิชาชีพที่ทำงานด้านนี้อยู่นอกเหนือจากงานจิตอาสานะคะ งานที่ชอบค้าขายนะคะ ก็จะเป็นการค้าขายทางออนไลน์นะคะ มีความรู้เรื่องของเทคโนโลยีออนไลน์นะคะ แล้วก็ยังรักงานทางสังคมศาสตร์มากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีงานเลคเชอร์ มีงานสอนนะคะ ด้านสังคมศาสตร์ในหลายๆวิชาเลยค่ะนะคะ ก็เลยยกหัวข้อนี้มาคุยกันนะคะ ก็คิดว่าจะทำให้ทุกท่านได้รับความรู้แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ท่านใดอยากจะมีความคิดเห็นนะคะ เพิ่มเติมอย่างไรเนี่ยนะคะ สามารถแชทมาคุยนะคะ หรือเปิดไมค์นะ ขอเปิดไมค์ยกมือเปิดไมค์คุยกันได้เลยนะคะ ค่ะ ไปที่สไลด์แรกนะคะ ก็คือเตรียมเอาไว้ก็คือ Socaial Distancing คืออะไรนะคะ Social Distancing คืออะไรเอ่ยนะคะ ก็คือเขาเรียกว่าการเว้นระยะห่างนะคะ การเว้นระยะห่างทางสังคมมันเกิดขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่เพิ่งเกิดนะคะ เรื่องนี้นะคะ คือในศตวรรษที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อร้อยกว่าปี ซึ่งพวกเราก็ไม่มีใครอายุถึงสักคนหนึ่ง เราก็เลยนึกว่าอ๋ออาจจะไม่มีเรื่องนี้มา ความจริงแล้วประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเสมอค่ะ นะคะ ก็เกิดเรื่องนี้มาตั้งแต่ประมาณปีหนึ่งเก้านะ หนึ่งเก้าหนึ่งแปด ประมาณนี้นะคะ ช่วงประมาณสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั่นเองนะคะ ก็มีไข้ที่มีไข้ที่เป็นโรคทางทางทางเดินหายใจเนี่ยระบาดไปทั่วทางยุโรปเลย ก็เชื่อหรือไม่เชื่อล่ะคะว่ามีคนเสียชีวิตน่ะจำนวนเป็นร้อยล้านเลยนะที่บอกว่าในปัจจุบันโรคโควิดระบาดและมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากเนี่ย ก็ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะคะ ก็คือไม่มีอะไรใหม่ในโลกนี้นะคะ มันก็เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกนั่นเองนะคะ ซึ่งในช่วงเวลานั้นผู้คนก็รู้จักการใช้หน้ากาก นะคะ แล้วก็รู้จักการเว้นระยะห่างแล้วนะคะ ซึ่งคุณหมอนะผู้เชี่ยวชาญเนี่ยทาง ทางการแพทย์ก็บอกเลยว่าการห่างกันสักนิดเนี่ยชีวิตจะปลอดภัย เพราะเนื่องจาก ละอองฝอยจากการพูดคุยนะคะ จากในตัวเราน้ำมูกน้ำลายของเราเนี่ยจะไม่ไปสัมผัสคนรอบข้าง ภาพนี้ทุกท่านก็จะเห็นอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเลยนะคะ อยู่ในโซเชียลต่างๆ อยู่ในทีวีนะคะ เอ่อ อยู่ใน YouTube ทุกท่านจะเห็นอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นนะ ถ้าถามว่าเมื่อสิบปีที่แล้วเคยมีแบบนี้ไหมไม่มีนะคะ อืม แต่อีกร้อยปีข้างหน้าก็อาจจะกลับมาอีกนะคะ เนื่องจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ก็ยังมีอยู่ในโลกนี้แบบนี้นะคะ ทีนี้เมื่อเกิดการเว้นระยะห่างขึ้นในในสังคมแล้วเนี่ยนะคะ ก็ ก็แน่นอนละค่ะนะคะ พอเกิดการเว้นระยะห่างก็จะเกิดความปลอดภัยมากขึ้นนะคะ ในขณะเดียวกัน ทางสังคมก็อาจจะปลอดภัยมีการติดเชื้อน้อยลงนะคะ อย่าง ดีขึ้นในแง่ของเรื่องของการติดเชื้อในคนหมู่มากนะคะ แล้วก็ มาพูดถึงสังคมกลุ่มเล็กที่สุดนะคะ ก็คือสังคมบ้านนะคะ ครอบครัว ก็ดูน่าจะมีความสุขดีเนาะ เพราะว่าในภาวะล็อกดาวน์ที่พ่อแม่ลูกก็ไม่ได้รับอนุญาตให้ออกไปอย่างเปิดเผยนะคะ เพื่อไปรับเชื้อหรือไปแพร่เชื้อเนี่ย ก็อยู่กันที่บ้าน ดูเหมือนน่าจะมีความสุข แต่เหตุการณ์ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะ ทุกท่านก็ทราบดี เพราะทุกท่านก็มีครอบครัวนะคะ ภาพดีๆอย่างเนี้ยมันน่าจะมีอยู่ตลอดไป แต่ปรากฏว่ามันไม่ได้มี มันไม่ได้มีตลอดนะคะ เพราะว่าเนื่องจากอะไรคะ เนื่องจากว่า เอ่อ มนุษย์แต่ละคนนะคะ มันก็ เราแต่ละคนน่ะก็มีมลพิษในตัวอยู่แล้วนะคะ เอ่อ มลภาวะในตัวของเรามีอะไรบ้างล่ะคะ มันก็จะ มันก็จะออกมาในเรื่องของ อารมณ์ ในเรื่องของ ในเรื่องของ เอ่อ การขับถ่ายของเสียของตัวเราเอง เป็นเหงื่อนะ เป็นของเสียที่เป็นน้ำ ของเสียที่เป็นของแข็ง ย้อนกลับไปภาพเมื่อสักครู่ที่เป็น ที่เป็นภาพของ อ่า work from home นะคะ เมื่อเราอ่ะถูกหน่วยงานเนี่ยบังคับให้ ให้เอาละทำงานที่บ้านนะ แล้วแต่ต้องส่งงานด้วยนะคะ ภาวะเครียดก็มีนะคะ ในขณะเดียวกันลูกก็ได้รับ แอสไซน์ จากโรงเรียนว่าเอามาโรงมาโรงเรียนไม่ได้นะลูก ให้เป็นโฮมสกูลนะ ในช่วงนี้ทำงานจากที่บ้าน เรียนหนังสือที่บ้าน คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องช่วยลูก ก็จะเป็นการหาเงินการทำมาหากินนะคะ ของ ของคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องอยู่ในภาวะที่ต้องเลี้ยงดูลูกด้วยถ้าเป็นลูกเล็กนะ ลูกเล็กก็ต้องการความเอาใจใส่ เรียนคนเดียวก็ไม่ได้นะคะ ก็ต้องมี มีคุณพ่อคุณแม่ช่วยประกบช่วยเป็นพี่เลี้ยง ก็งานก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สองสาม เท่าสำหรับคนที่เป็นผู้ปกครอง ความเครียดก็มาแน่นอนแล้วนะคะ เพราะว่า เอ่อ ปกติครูก็ช่วยดูให้ โรงเรียนช่วยเลี้ยง แต่ตอนนี้มีหลายๆเวลาที่เราจะต้องอยู่ดูแลลูกหลานที่บ้านเราเอง แล้วเราก็มีภาวะคือ work from home ของเราอยู่แล้วอะนะคะ ก็มันก็มีผล ก็จะเกิดความรู้สึกนี้นะคะ เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นจริงๆในสังคมนะคะ ก็คือการล็อกดาวน์ในบ้านนานๆน่ะ มันมีผลต่อชีวิตคู่แล้วก็ครอบครัวนะคะ ทำให้บรรยากาศเสียหายไปเยอะแยะเลยนะคะ เนื่องจากอารมณ์หงุดหงิดของเราเองนั่นแหละนะคะ แล้วก็ของบรรยากาศความ เอ่อ เคร่ง เคร่งเครียดในบ้านในการที่จะต้อง อ่า อยู่ร่วมกัน นะ ในเมือง ในเมือง ใหญ่ๆนะคะ อย่างของประเทศจีนเนี่ย ในปีที่แล้ว ในปี หกสาม ที่เป็นการระบาดรอบแรกนะคะ ก็มีหลักฐานเลยนะคะว่า อ่า ในเมืองอย่าง อย่างอู่ฮั่นหรือเมืองใกล้เคียงเนี่ย ก็มีชีวิตคู่ คนจีนหนุ่มสาวที่แต่งงานกันปกติแล้ว การหย่าร้างจะไม่สูงนะคะ แต่ว่าการหย่าร้าง การหย่าร้างในช่วงนั้นน่ะสูงมากเลย ซึ่งก็มีคำพูดว่ารวมกันเราหย่า แยกกันเราอยู่ นะคะ เออ พอรวมกันมากมีการหย่าร้าง ลอง ลองคิดดูคำตอบนะคะ ว่าเออเพราะอะไรเหรอนะคะ ทำไม เอ่อ ผู้คนถึงหย่าร้างล่ะนะ รักกันแต่งงานกันอยู่ด้วยกันนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าอย่างที่ อย่างที่เรียนบอกนะว่า มนุษย์ทุกคนน่ะมีความต้องการของตัวเองนะคะ มีสไตล์ชีวิตของเรา แต่การที่ต้องอยู่ใน เอ่อ อพาร์ตเมนต์หรือที่อยู่แคบๆด้วยกัน เป็นเวลานานมากเลยทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่ะ ไม่ใช่วันสองวันนะ เป็นเดือนๆนะคะ ก็ทำให้บางทีข้อบกพร่องหรือความหงุดหงิดใจของตัวเราเองอ่ะ ก็ไปปรากฏซึ่งกันและกันนะ อันนี้เป็นเรื่องหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ก็จูงมือกันไปหย่า นะในประเทศจีนเยอะมากอันนี้อันนี้เฉพาะในประเทศจีนนะประเทศอื่นก็ก็เชื่อว่าก็มีเหมือนกันนะคะในสถานที่ที่คับแคบเหล่านั้นนะคะ ก็แสดงว่าอะไรคะแสดงว่า เราอะเป็นสิ่งแวดล้อมซึ่งกันและกันนะ สิ่งเหล่านี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน พร่ำสอนเราตลอดเวลาเลยว่าเราเป็นสิ่งแวดล้อมซึ่งกันและกันนะคะเวลาคนหนึ่งโกรธนะเราก็จะอารมณ์ดี นะเวลาที่เราอารมณ์เสียอีกคนก็ควรจะอารมณ์ดีเนาะนะคะไม่ใช่เป็นอารมณ์เดียวกันเวลาเดียวกันก็คืออารมณ์เสียพร้อมกันนะคะอันนี้ไม่สนับสนุนนะคะเพราะฉะนั้น การทำอะไรก็ตามในครัวเรือนนะคะในบ้านของเราอะนะคะเมื่อสักครู่ที่ก็มีอีกคำหนึ่งนะคะในในในสไลด์ที่แล้วนะคะสไลด์ที่แล้วก็คือคำที่พูดว่าเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวอืม สะเทือนยังไงอะคะเพราะว่า คนคนหนึ่งอะโกรธนะไม่พอใจอารมณ์ไม่ดีคนที่อยู่ในครัวเรือนก็ก็รู้สึกเหมือนกันหมดนะคะไม่ต้องถึงดวงดาวอะค่ะในครอบครัวก็กระเทือนแล้วนะคะแล้วคิดดูสิคะว่าทุกครอบครัวเป็นเหมือนกันหมด เออบรรยากาศก็จะเครียดมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้อง เรียกว่าอะไรคะเอ่ออยู่ในระยะที่ห่างนะคะคำว่า social distance ไม่ใช่เฉพาะกับเรื่องของภายนอกถ้าภายในเรารู้สึกว่าอารมณ์หรือคำพูดของเราจะไปกระทบใครก็ต้องก็ต้องอยู่ในระยะห่างนะคะที่ที่ไม่ทำให้กระทบกันนั่นเองนะคะค่ะ คำพูดนะคะ หรือ อารมณ์นะคะอารมณ์ในสไลด์ต่อไปนะก็จะเห็นว่าอันนี้เกิดขึ้นจริงนะคะบางทีเราก็ ควบคุมสติได้น้อยในภาวะความเครียดเสียบรรยากาศนะคะทำให้บ้านเสียบรรยากาศไปเสียดายนะคะบรรยากาศดีๆในบ้านเราต้องรักษาไว้เพราะว่าไม่มีใครทำให้ดีขึ้นมาได้ถ้าไม่ใช่เราที่เป็นสมาชิกครอบครัวเนาะทะเลาะเบาะแว้งกันลูกเต้าก็แบบกังวลไม่มีความสุขตัวเราเองก็ไม่มีความสุขบรรยากาศที่เสียไปแล้วเนี่ยนะคะคนที่ครองเรือนก็จะทราบว่ามันเรียกกลับคืนมายากมากเลยนะคะเพราะว่ามันสูญเสียไปแล้วบางทีโกรธกันไม่พูดกันเป็นวันๆนะคะเอาอยู่ด้วยกันถูกล็อกดาวน์อยู่ในบ้านเดียวกันไม่สนุกเลยนะคะนะคะ ค่ะ งั้นก็ไปที่สไลด์ต่อไปนะคะ ถ้าท่านเห็นด้วยนะคะท่านก็แชทมาได้นะคะจากข้อมูลที่ที่ท่านให้อันนี้ก็มาเรื่องที่เรียกว่า extreme คือข้อมูล สิ่งเหล่านี้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจริงเนาะนะคะในครอบครัวที่ไปวัดมีศีลก็อาจจะไม่ค่อยได้เห็นแต่ในครอบครัวทั่วๆไปที่เขาไม่ได้ระมัดระวังเรื่องศีลเนี่ยก็บางทีคุณพ่อสูบบุหรี่นะคะอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่เล็กนะก็เลี้ยงลูกไปด้วยนะ ภรรยาหรือคุณแม่ก็ต้องรับควันพิษไปด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เสียบรรยากาศเพิ่มนะในที่แคบๆเหล่านั้นนะคะ ก็น่ากลัวมากเลยบางทีกลิ่นบุหรี่ก็ตลบอบอวนอยู่ในห้องเล็กๆที่ต้องอยู่ร่วมกันเป็นนับวันนับสัปดาห์นับเดือน น่ากลัวไหมคะ เออ นะคะ ก็นี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในภาวะของการกักตัวล็อกดาวน์อยู่ที่บ้านนะในในหลายๆครอบครัวทั่วโลกเลยนะคะ ก็ถ้าครอบครัวเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ก็ยินดีด้วยสำหรับผู้ที่ปฏิบัติธรรมนะคะ มีธรรมะยึดเหนี่ยวนะ ไม่มีปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านท่าน แต่ขอให้ตระหนักนะว่าเราเราน่าจะเห็นใจชาวโลก ซึ่งเขาอะมีภาวะเช่นนี้เกิดขึ้นจริงนะคะ กลับมาเรื่องบุหรี่นะคะ บุหรี่เนี่ยขนาดผู้เชี่ยวชาญเนี่ยพูดเลยบอกว่า เออมันเป็นปัญหานะ ควันบุหรี่ริมระเบียง นะคะ ในห้องอพาร์ตเมนต์หรือว่าในห้องของ เอ่อ คอนโดเล็กๆที่เขาอยู่กันน่ะนะคะ อืม ก็จะมีปัญหาโลกแตกเรื่องระเบียงอยู่ละนะคะ เช่นการตากผ้านะคะ เอ่อ ห้องข้างบนตากผ้า ผ้าปลิวไปห้องข้างล่าง แล้วยังมานั่งสูบบุหรี่ห้องตรงนี้อีกนะ ห้องข้างๆจะออกมานั่งชมวิว รับลม ก็ต้องรับควันบุหรี่ อันนี้ควันบุหรี่จากข้างห้อง จากระเบียงนะคะ ก็ไม่เพียงเฉพาะในครอบครัวเท่านั้นเองนะคะ ไม่เฉพาะกับคนในบ้านนะคะ คนข้างบ้าน ข้างระเบียงของเรา ก็รับไปด้วย นะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วอะนะคะ ในสังคมทั่วโลกเลย นะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ Socaial Distancing เนี่ย มันมีผลกระทบนะ ต่อทุกๆอย่างเลยอะนะคะ ถ้า ถ้าเราดูให้ดี สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันกระทบขึ้นจริง แล้วก็เราเองอาจจะไม่เคยเห็นนะ ดิฉันก็เลยนำข้อมูลเหล่านี้มาให้ดูอะค่ะนะคะ อืม กระทรวง กระทรวงของประเทศไทยอะนะคะ ชื่อว่ากระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ย ก็ ก็มีการรณรงค์เรื่องนี้มากมายนะคะ เรื่องว่าหยุดทำร้ายครอบครัวด้วยบุหรี่นะ เอ่อ กลิ่นควันมันทำลายกันนะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็ทั้งเรื่องมลพิษนะคะ ทางอารมณ์ ทางคำพูดนะคะ แล้วก็เรื่องบุหรี่นะคะ มาถึงเรื่องสำคัญค่ะนะคะ มาถึงเรื่องสำคัญก็คือเรื่องคำพูด คำพูดดูเหมือนจะไม่ค่อยร้ายแรงนะ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลยนะคะ ไม่ต้องไปซื้อบุหรี่มา ไม่ต้องจุดไฟ ไม่มีควัน แค่พูดออกไปเป็นลมปาก แต่ที่ไหนได้คะ ร้ายแรงที่สุดเลย นะคะ คำพูดเนี่ยร้ายแรงไม่ว่าจะกี่พันปี คำพูดก็ยังเป็นอาวุธที่ร้ายแรงของมนุษย์ นะสืบมานะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ถ้าเราไม่คิด เราก็ไม่แปลกใจแต่ถ้าคิดเราจะรู้สึกเลยว่าโอ้มันเป็นเรื่องน่าแปลกมากเลยนะคะมีคำพูดที่ว่าคำพูดที่หลุดออกจากปากด้วยความโมโหเพียงครั้งเดียวอ่ะจะติดอยู่ในใจของคนบางคนอ่ะตลอดเลยจริงไหมคะ เนาะมันอยู่อย่างนั้นเองนะคะอืมเก็บเอาไว้เลยนะคะ เรคคอร์ดเอาไว้เลยนะคะอืมดังนั้นนะคำพูดจึงไม่ใช่แค่อะไรคะนะคะกลับไปที่สไลด์นะคำพูดจึงไม่ใช่แค่ ลมปากนะแต่คำพูดอ่ะ ก็จะอยู่กับ จะอยู่กับ บาดแผลนะสร้างบาดแผลนั้น นิรันดรเลยนะถ้าเราฉลาดที่จะไม่เก็บคำพูดนั้นไว้นะคะเหมือนกับคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ท่านเคยสอนนะคะว่าเออถ้าเราไปเดินที่ชายหาดนะ เออเราอาจจะเจอกุ้งหอยปูปลาที่เน่าเสียเราก็จะเลือกเก็บไปทำไมล่ะเราก็เก็บแต่ของสวยๆหอยสวยๆไว้ เก็บไว้ดูนะคะเหมือนกันค่ะคำพูดเนี่ยไม่ว่าจะมีคำสอนมาว่ามันจะอยู่ในใจของเราอ่ะนานแค่ไหนทำร้ายเราแค่ไหนแต่เราอยู่ที่เราฉลาด จะจำมันหรือไม่จำมันแต่ที่ยิ่งดีกว่านั้นเลยคืออะไรคะ คือเราไม่พูดมัน แล้วคนรอบข้างในครอบครัวของเราที่ถูกล็อกดาวน์นะคะอยู่ในบ้านเดียวกันไม่พูดสิ่งเหล่านี้เสีย เลือกพูดแต่มัทุรสวาจาปิยวาจานะคะจะดีกว่าไหมนะคะก็มาถึงสไลด์ที่ดิฉันชอบมากนะคะในวันนี้ <laughs> น่าจะเป็นสไลด์ที่น่าดูที่สุดนะคะนอกเหนือจากมลพิษที่นำมาฝากท่านนะคะว่ามันเกิดขึ้นจริงในสังคมเนาะก็มีสิทธิ์คำพูดดีๆนะคะคำพูดดีๆเหล่านั้นคืออะไรเอ่ยนะคะคำพูดดีๆอันนี้ อยู่ในเรียกว่าอะไรคะอยู่ในบทเรียนของเด็กเลยนะคะท่านอาจจะไม่คุ้นชิน นะคะฉันก็จะมาทบทวนนะคะมาทบทวน ว่าคำพูดดีๆคำพูดแรกคืออะไรคะ คำพูดแรกเลยค่ะหมั่นพูดเลยนะคะรักนะ เคยพูดไหมคะกับสามีภรรยาลูกเต้า รักนะจุ๊บจุ๊บอ่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะลองพูดดูสิคะนะคะเออเหตุการณ์ในบ้านก็จะแบบแจ่มใสขึ้นเลยนะคะคำที่สองนะคะอ่ะลองพูดดูนะคะลองพูดตามกันนะคะมีอะไรให้ช่วยไหมคะ มีมีอะไรให้ช่วยไหมครับ อ่านะคะเป็นคำพูดที่ดีนะคะอืมอาจจะช่วยไม่ได้อยู่แล้วล่ะแต่ว่าเราเราลองพูดดู <laughs> นะคะเออเช่นทำกับข้าวสามีอาจจะไปยืนพูดเออมีอะไรให้ช่วยไหมจ๊ะ อืมดีค่ะคุณพี่หั่นหัวหอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืมน่ารักนะคะ คำพูดคำชมเชยนะคะเช่นว่าโอ้อาหารอร่อยจัง นะก็ทำซ้ำๆทุกวันเลยนะคะผัดกะเพราอาจจะมีกะเพราอยู่ต้นหนึ่งหลังบ้านนะล็อกดาวน์ก็ไม่รู้ทำอะไรผัดกะเพรานะคะเราก็ชมอะค่ะนะคะว่าอร่อยจังเลยวันนี้ผัดกะเพราอร่อยอร่อยเท่าเมื่อวาน คำพูดที่สามนะคะ คำพูดที่สามก็ลองดูนะคะคำพูดคำพูดที่สี่ที่ห้าแล้วนะคะก็ลองดูว่าคำพูดว่าไม่เป็นไรนะ อืมนะไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร สู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยอืมนะคะหรือบอกว่าอืมเป็นยังไงเอ่อทำไม่ไหวอันเนี้ยนะคะโอ้ทำได้อยู่แล้วล่ะเราให้กำลังใจนะคะหรือบอกว่า คิดถึงนะคิดถึงเลยนะคะหรือขอบคุณนะขอโทษนะทำกับข้าวไม่อร่อยอีกแล้วต้องทนทานมาหนึ่งเดือนแล้วขอโทษนะคะ อืมดีไหมคะคำพูดดีๆเหล่านี้ลองไปฝึกดูนะคะ ลองไปฝึกดูก็จะได้คำตอบนะเป็นครอบครัวสุขสันต์นะคะแน่นอนเลยเพราะมันเป็นแมจิกอะคำพูดพวกนี้มันเป็นเวทมนต์นะ <laughs> นะเป็นคำพูดที่มีเวทมนต์นะมีมนต์ขลังอะนะคะเออถ้าพ่อกับแม่ก็ ก็พูดประจำเลยพูดกับลูกว่ารักนะ พ่อแม่รักลูก พูดประจำนะเป็นคำพูดที่ติดปากเราเลยนะคะแม้ว่าลูกจะรู้อยู่แล้วนะหรือว่าสามีรู้อยู่แล้วว่าเรารักเขาแล้วเขาบอกว่าอืมฉันรักเธอนะอืมดีใจจังเลยล็อกดาวน์ได้อยู่ใกล้ชิดกัน นะปลื้มไหมคะคำพูดแบบนี้ลองพูดนะคะอืมเหมือนกับคำพูดดีๆที่เวลาเราไปวัดอะนะคะแล้วพระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกว่าเรากลับมาเราก็บอกว่าเป็นไงนะคะวันนี้อยู่บ้านเรากลับจากวัดเราเอาบุญมาฝาก คำพูดเพราะๆพวกนี้นะคะเป็นมัทุรสวาจาปิยวาจานะคะที่ใครๆก็ชอบนะคะอืมแล้วก็จะปรับสถานการณ์การอยู่ร่วมกันเนี่ยจากเรียกว่าอะไรตึงเครียดจากร้ายกลายเป็นดีนะคะอืม ทีนี้ เอ่อ ตาม สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะกับการ เผยแพร่นะเอ่อเรียกว่าอะไรคะเผยแพร่ความสุขนะคะเผยแพร่ศีลธรรมไปทั่วโลกนะคะของวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายนั้นเนี่ยนะคะก็จะมี จะมีสิ่งที่เราอ่ะเอ่อภูมิใจมากๆเลยนะเราเกิดบ้านกัลยาณมิตรขึ้นมากมายนะคะเกิดเรียกว่าอะไรคะบ้านชมรมบ้านแสงสว่างนะคะเกิด การบ้านที่มีความสุขสวดธรรมจักรสวดมนต์ปฏิบัติธรรม ลองคิดดูสิคะว่าถ้าทุกบ้านในโลกนะคะมีมีภาพนี้เกิดขึ้นนะจะเกิดอะไรขึ้น จะเกิดอะไรขึ้นกับโลกนี้ไม่ว่าจะมีมาตรการ Social Distancing มาตรการล็อกดาวน์นะคะมาตรการอะไรก็จะเกิดภาพดังกล่าว คือ เราก็ปักหลักนะนั่งเว้นระยะห่างสัก สักเมตรสองเมตรนะสวดมนต์ นะคะแล้วก็ ฟังธรรมะนะคะแล้วก็ปฏิบัติธรรมหลับตานะคะหยุดนิ่งนะคะก็จะมีธรรมะผ่องใสจากข้างใน ลองคิดดูสิคะว่า จินตนาการนะคะลองจินตนาการครอบครัวนะคะจากผู้คนประมาณ เจ็ดพัน ล้านคนน่ะถ้ามีสิ่งนี้เกิดขึ้นในภาวะที่เรียกว่าวิกฤตของโลกแบบนี้ นะคะเหตุการณ์โลกนี้จะเปลี่ยนไปขนาดไหน นะคะการติดเชื้อก็น้อยลงเนาะ นะคะเพราะว่า เราก็จะ ไม่เรียกว่าออกไม่ออกไปแสวงหานะคะในที่ที่อันตรายนะคะ ตาม ที่ที่มีคลัสเตอร์แพร่แพร่เชื้อนะคะนะอย่างในยุโรปก็จะออกไปรับประทานอาหารในคาเฟ่ริมถนนพูดคุยกันแลกแลกเปลี่ยนเชื้อนะคะในประเทศไทยก็จะมีที่ฮอตฮิตก็คืออะไรคะนอกเหนือจากเรื่องผับเรื่องบาร์แล้วอ่ะก็จะมีหมูกระทะที่คนนั่งทานรวมกันเท่าไหร่คะ เป็นพันคนเลยนะคะก็เชื้อก็ส่งต่อกันนะคะแต่ถ้าเราอ่ะนะคะมีมุมสบายอยู่ที่บ้านของเราเองนะคะแล้วก็ปฏิบัติธรรมนะคะแล้วก็อยู่แบบเรียกว่าอยู่แบบสงบเสงี่ยมอ่ะนะคะในในภาวะแบบนี้แล้วก็เป็นภาวะที่เราสร้างขึ้นได้ตลอดไปด้วยนะคะจะดีงามแค่ไหน นะคะก็อยากฝากไว้นะคะถึงเวลานี้นะคะเวลาก็ประมาณเอ่อได้เวลาสี่สิบ สี่สิบนาทีนะคะท่านใดมี อยากจะดูค่ะว่าท่านใดมี มีแชท นะมีคำถามเข้ามาไหมคะอยากพูดคุยไหมคะนะคะนี่ วิทยากรเปิดแชทดูนะคะเผื่อมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในเรื่องนี้ว่าหัวข้อวันนี้มีประโยชน์กับท่านหรือเปล่านะคะเรื่องแนวคิด เรื่องของการเว้นระยะห่างแล้วก็การล็อกดาวน์อยู่ที่บ้านนะคะข้อเท็จจริง ความเป็นทุกข์ของชาวโลกนะคะแล้วความสุขที่เราสามารถเป็นโมเดลได้ ถ้าโมเดลของการปฏิบัติธรรมของการนั่งธรรมะนะคะอยู่ที่บ้านในช่วงล็อกดาวน์นี้เป็นโมเดล พิเศษวิเศษที่เผยแพร่ไปยังชาวโลกจะดีงามแค่ไหน ถ้าดีงามนะคะช่วยกรุณากดหนึ่งมาให้ดูนิดหนึ่งได้ไหมคะกดหนึ่งค่ะกดหนึ่งที่แป้นค่ะ ถ้ามีเลขหนึ่งกดหนึ่งมาอ่านะคะ คุณอาจารย์วีระอาจารย์ตั้มกดหนึ่งมานะคะขอบพระคุณเลยค่ะนะคะแล้วก็เชื่อว่าหลายๆท่านน่ะจะเห็นด้วยกับสิ่งนี้นะคะ ก็ ฝากไว้นะคะฝากไว้ว่าอย่างไรก็ตามนะคะอย่าลืมนะคะว่าไม่ว่าภาวะของโลกจะเปลี่ยนไปอย่างไรนะคะจะเกิดภาวะแพนเดมิกโรคระบาดที่ร้ายแรงอย่างนี้อีกสักกี่ครั้งนะคะเกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจเกิดวิกฤตทางกายภาพเกิดวิกฤตทางจิตใจทางสังคมอย่างไรก็ตาม เอ่อ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องยึดมั่นไว้ และยึดมั่นไว้ตลอดเลย ก็คือคำสอนของ เอ่อ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ การสงบกายวาจาใจ แล้วก็คำสอนของพระเดชพระคุณนะคะ ที่ให้ไว้นะคะว่าเราไม่มีวันทิ้งสิ่งนี้ และเราก็จะเป็นโมเดลดีๆให้กับชาวโลก ช่วยกันเผยแพร่นะคะ รูปลักษณะของการหยุดนิ่ง การหยุดใจนี้ออกไปนะ เพื่อลบล้าง เอ่อ ความรู้สึกเครียด ความไม่สบายใจของชาวโลกในช่วงนี้ออกไปค่ะนะคะ สุดท้ายนะคะ ดิฉันก็หวังว่าการแบ่งปันวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านเลยนะคะ ก็จนกว่าจะถึงกันจะเจอกันนะคะ ในสัปดาห์หน้า วันนี้ก็ขอไหว้งามๆนะคะ ขอให้ อ่า ทุกท่านมีความสุขนะคะ ในวาระสงกรานต์ที่เพิ่งผ่านพ้นไปนะคะ แม้เราจะได้ไปสาดน้ำ ไม่ได้ไปสนุกสนานเฮฮาข้างนอก แต่เราก็ได้ส่งน้ำพระพุทธ และได้อยู่ใกล้ชิดครอบครัว ได้แบ่งปันอาหารอร่อยๆ คำพูดดีๆนะคะ และได้สวดมนต์ร่วมกันนะคะ ได้เรียกว่าทำให้บรรยากาศที่บ้านอบอวลไปด้วยบุญ อบอวลไปด้วยความสุขนะคะ ขอให้ที่บ้านท่านเป็นบรรยากาศที่มีความสุขตลอดปีตลอดไปและตลอดกาลค่ะนะคะ อาจารย์ตั้มก็เขียนอนุโมทนาบุญมานะคะ ดิฉันก็ขอกราบขอบคุณนะคะ ทุกท่านนะคะ ทั้งที่เป็น อ่า อ่า คณะสงฆ์นะคะ หรือว่าเป็นท่านอุบาสกอุบาสิกานะ ด้วยความด้วยใจจริงใจนะคะ ก็ขอให้ Socaial Distancing ในวาระนี้ การเว้นระยะห่างในวาระนี้เป็นคุณนะคะ กับตัวเราและชาวโลกทั้งหมดนะคะ มีโมเดลดีๆ นำออกไปเผยแพร่นะคะ ค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ